429 3ขาใหญ่ Stronger นะครับ ความหนา 2 มิลนะครับ สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR Code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ 429 3ขาใหญ่ Stronger นะครับ ความหนา 2 มิลนะครับ มาในลายใหม่ต้อนรับปีใหม่แคปล่าครับ สลัดขาวตามนี้ครับ หาพื้นที่โล่งกว้างนะครับป้าย เรียบๆครับ มาแล้ว ปุ๊บอีกรอบครับผม สวยงาม รอรับครับ ปุ๊บอีกรอบครับ เพิ่มแรงส่งนะ ขว้างเบาไปเมื่อกี้ เน้นการสะบัดข้อมือสวยๆครับ โชว์มา เน้นการสะบัดข้อมือสวยๆครับ แล้วสวยงาม หมดห่วงในคุณภาพผ่านครับ สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR Code นะครับ เดี๋ยวแปะไปให้เพื่อชมคลิปสอนก่อนเล่นครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ